สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 8 มีนาคม 2024 นะครับผมเวลา 17.02 นาฬิกานะครับ ตรงกับวันศุกร์นะครับ เลิกงานเลิกการกันแล้วนะครับ มานั่งทำคลิปนะครับ รายชื่อของนักฟุตบอลทีมชาติไทย 23 ขุนพลนะครับ ที่จะลงคัดเลือกฟุตบอลโลก ในนามทีมชาติไทย เป็นตัวแทนทีมชาติไทยเรา ประกาศออกมาเรียบร้อยแล้วครับผม สุดติ่งกระดิ่งแมว 23 ขุนพลดังต่อไปนี้ ผู้รักษาประตูนะครับ ปฏิวัติคำใหม่จากทรูแบงคอกนะครับแน่ฟอร์มสุดยอด สลานนท์อนุอินนะครับเชียงรายยูไนเต็ดนะครับแม่เซฟจุดโทษ จากทีมชาติซาอุให้ทีมชาติไทยเราเข้ารอบเสมอซาอุ0-0ได้ยอดเยี่ยมมากนะครับสลานนท์ บุญยเกียรติวงศาแจ่มนะครับ จากอุทัยธานี FC นะครับนี่คือ ที่ถ้าแฟนบอล FC จำได้ครับที่อิชิไปรับชมที่สนามอุทัยธานีเนี่ยไปชมบุญเกียรติเนี่ย แบบเด็ดจริงๆนะเด็ดเด็ดโอ้โค้ชอิชิไปเลือกเข้ามาเป็น1 ใน 3ของผู้รักษาประตูนะครับผม กองหลังนะครับธีรทรบุญมาทันนำทัพเลยครับกับพรรษาเหมวิบูลย์นี่ก็คือบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ ไม่พลาดอยู่แล้ว แล้วก็เอเลียสดอลลอร์นะครับจากบาหลียูไนเต็ดนะครับลีกอินโดนีเซียนะครับ โอ้พลาดไม่ได้เลยตัวหลักเลยนะครับนิโคลัสมิเคลสันนะครับเนี่ยจรวดทางเรียบทางด้านซ้ายและขวาเลยเล่นทั้งได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยครับนิโคลัสเนี่ยฮะ สุพนันบุรีรัตน์นะฮะการท่าเรือ FC นะครับ แล้วก็ สันติภาพจันง่อมนะครับ BG PU ส่งเข้าประกวดนะครับแล้วก็กฤษดากาแมนะครับBG เช่นกันนะครับ สุพรรณทองสงทูแบงคอกนะครับ เนี่ยกองหลังแม่เน้นรูปร่างสูงใหญ่นะครับแล้วก็ คล่องตัวแน่นอนนะครับแน่นอนแล้วก็เคลื่อนที่ได้รวดเร็ว ธีรทรบุญมาทันเนี่ยจะเล่นสไตล์คล้ายๆว่าเมื่อเกมลุกปั๊บขึ้นไปเป็นมิดฟิลด์เลยเกมรับมาวิ่งลงมาเนี่ยชอบนี่ยุโรปแล้วก็ ทีมหลายๆทีมเนี่ยชอบทำแบบนี้มันได้เปรียบคู่ต่อสู้เนาะ กองกลางครับชนาธิปสงกสินครับเจ้าเจนะครับ ฟิตลงมาทัน สารัตอยู่เย็นนะครับ BG PU นะครับ สุปโชคสารชาติซัปโปโรคอนซาเดเรซัปโปโรนะครับแน่สุดยอดนะครับเนี่ย แล้วก็บดินทร์ผาลาการท่าเรือ FC วีระเทพป้อมพันธ์ทรูแบงคอกนะครับกลางตัวรับสุดยอดนะครับปกเกล้าอนันต์โอ้โหขวัญใจแอดก็มาครับขวัญใจแอดปกเกล้าอนันต์นะฮะ แล้วก็ลุ่งรัตน์ภูมิจันทึกนะครับทรูแบงคอกนะครับพีระดลชำรัศมีโอ้โหสุดยอดนี่คือตัวแทนของเจเลยนะครับถ้าสมมุติว่า เปลี่ยนเจออกเขาจะเข้ามาเลยครับพีรดลชำรัศมีเนี่ยแอดชอบเลย เจริญศักดิ์วงกรนะครับเมืองทองยูไนเต็ดโอ้โหสุดติ่งเลยเมืองทองติด2คนนะครับ กองหน้านะครับปรเมศอาจวิไลนะครับเมืองทองยูไนเต็ด แล้วก็ไล่ขึ้นนะครับสุพนัทเหมือนตานะครับโอเซลูเวอร์จากเบลเยียมนะครับ แล้วก็สุภชัยใจเด็ดนะครับเจ้าอาร์มนะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ยพลาดไม่ได้เลยในยุคนี้ ก็ติดตามรับชมรับเชียร์กันได้นะครับใกล้เข้ามานะครับในแมตช์ FIFA Day คัดฟุตบอลโลกนะครับโซนเอเชียไทยเราอยู่กลุ่ม C นะครับ เราจะไปเยือนโซลก่อนนะครับเกาหลีใต้ เราจะไปกินกิมจิที่นู่น เราจะไปเก็บ3แต้มที่โซล ก็ตรงกับวันที่21นะครับ 18.00 แล้วก็ต้อนรับการมาเยือนก็วันที่26นะครับที่ราชมังคลา 1 ทุ่มครึ่งครับ ยังไงก็เต็มสนามแอดขอแรงใจ FC ทุกท่านเต็มสนามอย่างเดียวเลยครับ ใครได้ยินคลิปนี้พลาดไม่ได้ครับเราต้องเอาแต้มจากเกาหลีใต้มาให้ได้อย่างน้อย4แต้มนะครับเราต้องเอามาให้ได้นะครับ ก็เอาใจช่วยนะครับนี่คือถูกเจียระไนมาจาก โค้ชอิชิอิเรียบร้อยแล้วก็เข้าใจแผนเข้าใจระบบ ในการเล่นของอิชิอิเวหรือญี่ปุ่นเวได้นะครับ ก็ขอให้ประสบผลสำเร็จนะครับแอด คือยืนเคียงข้างทีมชาติไทยมาตั้งแต่อ้อนแต่ออดตั้งแต่จำความได้เลยครับ แอดเกิดในยุคปิยพงษ์ผิวอ่อนนะฮะก็ตรงนั้นเลยนะครับแอด ถ้าหากว่าทีมชาติไทย แข่งมีแข่งอะไรโอแอดหยุดทุกอย่างเลยครับเพื่อมาเชียร์ทีมชาติไทยอย่างเงี้ย เป็นเช่นนั้นนะครับเป็นเช่นนั้นจริงๆครับชีวิตแอด ขาดฟุตบอลไม่ได้ <laughs> โมไป ตารางการแข่งขันแอดมีอยู่ท้ายคลิปนะครับเอาไว้ประกอบฉากแต่ก่อนก็เป็นหลักๆนะเดี๋ยวเอาขึ้นหลักสลับกันไปสลับหมุนเวียนเปลี่ยนกันไปนะครับทำคลิป จะอยู่ท้ายคลิปนะก็ประกอบดนตรีสัก1 นาทีไว้เป็นตารางแข่งวันไหนอะไรยังไงนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ